ครับสวัสดีครับ Resident ทุกท่านนะครับ Resident 4 ที่จะเตรียมสอบบอร์ดทุกคนนะครับ ผมกู้พงษ์จากธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้ก็จะมาติวในเรื่องของ CSR CSM แล้วก็ OPLL นะครับ <coughs> ก่อนอื่นในเรื่องของซักประวัติตรวจร่างกายนะครับอันนี้จะไม่ขอลงในรายละเอียดนะครับ ก็อยากให้น้องทุกคนเนี่ยเตรียมไว้เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสอบของ OSCE นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ investigation ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ plain X-ray นะครับ MRI CT เราจำเป็นจะต้องรู้ค่าพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกในเรื่องของ plain film นะครับ ตัว alignment เนี่ยเป็น cervical lordosis หรือเปล่า หรือว่าเป็น kyphosis นะครับ sagittal canal diameter ก็คือตัว A ในรูปนะครับ ปกติ sagittal canal diameter เนี่ยมันจะมีพารามิเตอร์ที่บอกว่ามี congenital stenosis หรือเปล่านะครับ ถ้า A ค่า A เนี่ยน้อยกว่า 10 จะบอกว่ามีในเรื่องของ absolute stenosis แต่ถ้าน้อยกว่า 13 ก็เป็น relative stenosis นะครับ การวัด ratio เทียบกับตัว body ก็คือเอา A หารด้วยค่า B ก็คือความกว้างของตัว body นะครับ เรียกว่าเป็น Pefroff ratio ถ้าค่าน้อยกว่า 0.8 ก็บอกว่ามีในเรื่องของ congenital canal stenosis ซึ่งเป็น predisposing ต่อการเกิด spinal cord compression นะครับ การประเมิน instability ใน plain film ของตัว cervical spine เนี่ย มีตัวเลข 2 ตัวที่ต้องจำก็คือถ้า translate มากกว่า 3.5 มิลลิเมตรในฟิล์ม flexion extension หรือว่า angulation มากกว่า 11 องศา ก็บอกว่ามี instability ใน cervical spine ค่า MRI ที่ใช้ประเมินในเรื่องของ myelopathy ที่เป็น degenerative นะครับ ก็จะมีวัดอยู่ 3 ค่า 1 ก็คือ compression ratio ก็จะเอาตัว sagittal diameter เนี่ยตั้งหารด้วย transverse diameter ถ้า compression ratio น้อยกว่า 0.4 ก็จะเป็น poor prognosis ว่ามีโอกาสที่จะเกิด clinical myelopathy ต่อไป หรือว่าจะเป็นตัว transverse cord area นะครับ ก็จะเป็นการวัดตัว transverse พื้นที่ transverse cord area ในตัว MRI ถ้าน้อยกว่า 40 ตารางมิลลิเมตร ก็มีโอกาสที่จะเกิด myelopathy นะครับ สุดท้ายก็คือในเรื่องของ spinal cord signal change หรือเรียกว่าเป็นตัว myelomalacia นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อไรก็ตามถ้าเกิดขึ้นก็จะเป็นตัวบอกว่า poor prognosis ต่อการรักษานะครับ ค่าพารามิเตอร์ในตัว OPLL ที่เราดูใน plain X-ray นะครับ อย่างแรกในเรื่องของชนิดของตัว OPLL นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ชนิด Type 1 Type 2 Type 3 Type 4 นะครับ Type A เนี่ยก็จะเป็น continuous ก็คือยาวมาตลอดนะครับ Type B เป็นตัว segmental ตัว OPLL จะอยู่เฉพาะหลังตัว body นะครับ หรือว่าเป็น mix ก็คือปนกันนะครับ ระหว่าง continuous กับตัว segmental นะครับ สุดท้ายก็คือเป็น circumscribe ก็จะอยู่หลังตัว disc แล้วก็จะนูนออกมานะครับ อีกอันที่จะต้องรู้ก็คือลักษณะของตัว OPLL เป็นอย่างไรนะครับ เรียกว่าเป็น sagittal shape ของตัว ossified lesion จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ ก็คือเป็น plateau shape ก็จะเจอในตัวที่เป็น segmental เป็น continuous หรือว่าเป็น mix สุดท้ายก็คือเป็น hill shape นะครับ เหมือนในรูปด้านล่างนะครับ ซึ่งตัว hill shape เนี่ยก็จะนูนออกมาเป็นลักษณะโค้งๆ ตัวนี้ก็จะเจอในกลุ่มที่เป็น circumscribed type นะครับ การประเมิน OPLL อีกอันที่จะต้องรู้จักก็คือตัว CT scan นะครับ การดู CT scan เนี่ย นอกจากจะใช้วินิจฉัยตัว OPLL ได้อย่างชัดเจนแล้วเนี่ย ยังเป็นการประเมินแล้วก็ดูในเรื่องของ double layer sign หรือว่า double ossification sign นะครับ ก็คือมี ossification 2 ชั้นอย่างในรูปนะครับ ชั้นแรกเป็นตัว OPLL ชั้นที่ 2 เป็น ossification ที่อยู่บน dura เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีทรายเนี่ย แปลว่าเมื่อไหร่เราผ่าตัดแล้วเราไปเลาะชั้นนี้ออกมาเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิด dural defect สูง หรือว่ามีโอกาสที่จะเกิด dural injury ค่อนข้างสูงนะครับ นอกจากประเมินตัว OPLL ที่ cervical spine แล้วเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเจอ OPLL เนี่ย มันมักมีโอกาสเกิด association ของตำแหน่งอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น thoracic OPLL หรือว่า thoracic OYL ซึ่งตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 33% เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเจอ OPLL ที่ cervical spine ควรจะต้องทำ pre-operative survey whole spine โดยการทำ CT scan เพื่อประเมินว่ามีที่ตำแหน่งอื่นหรือเปล่านะครับ พารามิเตอร์อีกอันก็คือตัว occupying ratio ของตัว OPLL นะครับ ก็คือเอาความกว้างของตัว OPLL เนี่ยหารด้วยความกว้างของตัว spinal canal B หาร A ในรูปนะครับ อย่าสับสนระหว่าง occupying ratio กับ compression ratio คนละตัวกันนะครับ occupying ratio เนี่ยถ้ามากกว่า 60% เนี่ยจะบอกว่ามี risk ต่อการเกิด myelopathy มากนะครับ ซึ่งตัวเลข 60% เนี่ยมาจาก paper ของมัตสึนากะปี 2008 ก็คือเมื่อไรก็ตามถ้า canal เนี่ยมันตีบมากกว่า 60% เนี่ย คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยทุกคนมักจะเกิด myelopathy เกิดขึ้นนะครับ อีกพารามิเตอร์หนึ่งที่ต้องประเมินในคนไข้ที่เป็น OPLL ก็คือ space available for spinal cord นะครับ ซึ่งเป็นพารามิเตอร์ที่ประเมินใน MRI นะครับ ไม่ใช่ใน X-ray ก็คือถ้า space available for cord น้อยกว่า 6 มิลลิเมตรนะครับ คนไข้ที่มีน้อยกว่า 6 มิล 100% โอกาสเกิด myelopathy แน่นอน แต่ถ้า space available เนี่ยมากกว่า 14 มิลลิเมตรเนี่ยไม่มีคนไข้ที่เกิดเป็น myelopathy นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่จะต้องจำ อีกอันก็คือ K-line K-line คืออะไร K-line คือ เส้นที่ลากเชื่อมกันระหว่างจุดกึ่งกลางของ canal C2 ไปที่ C7 นะครับ ซึ่ง K-line เนี่ยมันจะประเมิน 2 คุณลักษณะของตัว OPLL 1 ก็คือตัวขนาดของ OPLL 2 ก็คือ alignment ของ cervical spine ถ้า OPLL ขนาดใหญ่ แล้วก็ alignment เนี่ยเป็น kyphosis จะทำให้เส้นเนี่ยมันมาตัดกับตัว OPLL เราเรียกว่า K-line negative นะครับ แต่ถ้าเส้นเนี้ยไม่ตัดกับตัว OPLL เราเรียกว่า K-line positive ซึ่งถ้า K-line positive เนี่ยมันมีประเด็นก็คือมันเป็นตัวเลือก choice ของการผ่าตัดว่าถ้า K-line positive เนี่ยเราสามารถทำ posterior approach ต่อการรักษา OPLL ได้นะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของ clinical classification ต้องรู้จัก 3 อย่างก็คือ Nurick classification นะครับ แบ่งออกเป็น 5 เกรด 0 1 2 3 4 5 นะครับ เกรดที่ severe ก็คือเกรด 3 4 5 นะครับ ถ้าเกรด 3 4 5 ขึ้นไปก็บอกว่า prognosis คนไข้ไม่ดีนะครับ JOA นะครับ JOA กับ Modified JOA ก็ประเมินในเรื่องของ motor power sensory upper lower นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ bladder function นะครับ ซึ่ง JOA แบ่งเป็น 3 เกรดก็คือ mild moderate severe ต้องจำก็คือถ้าคะแนน moderate to severe ก็คือน้อยกว่าเท่ากับ 12 แปลว่าไม่ดีนะครับ ส่วน Modified JOA ที่เปลี่ยนจากตัว JOA ก็คือแทนที่จะประเมินการใช้ตะเกียบ จะเปลี่ยนมาใช้ในเรื่องของการติดกระดุมเสื้อแทนนะครับ แล้วก็ตัว Sensory เนี่ยจะไม่ได้แยกละเอียด แต่จะเพิ่มรายละเอียดของตัวมอเตอร์เข้าไป Modified JOA เต็ม 18 ต่างกับ JOA นะครับ ก็แบ่งออกเป็น mild moderate severe เหมือนกัน ซึ่งถ้า severe กับ moderate ก็คือคะแนนเนี่ยน้อยกว่า 15 นะครับ ก็คือตั้งแต่ 14 ลงมา ก็บอกว่า poor prognosis ต่อการเกิด myelopathy มากขึ้นนะครับ สุดท้ายการรักษา การรักษาก็จะแบ่งออกเป็นการรักษาที่ผ่าตัดและไม่ผ่าตัดนะครับ มาดูว่ามีแนวทางการรักษาอย่างไรบ้างนะครับ เบื้องต้นการรักษาโดยการไม่ผ่าตัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ collar การใช้ไอซ์หรือว่าการใช้ heat การทำ traction นะครับ การทำ traction เนี่ยมีประโยชน์ในกรณีที่เป็น radiculopathy มี foraminal compression นะครับ แต่ห้ามทำในกรณีที่เป็น myelopathy เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา extend cord ในคนไข้ที่เป็น myelopathy เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ spinal cord injury มากขึ้น การใช้ NSAID การให้ narcotic การให้สเตียรอยด์มีประโยชน์ใน acute radicular pain นะครับ การให้ muscle relaxant ช่วยได้ในกรณีที่มี muscle spasm การทำ cervical manipulation เช่นการทำพวก chiropractor ต้องระวังนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มี evidence ที่ improve ในเรื่องของ pain ชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมี complication ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ myelopathy spinal cord injury หรือ vascular injury ได้นะครับ สุดท้ายการทำ epidural steroid injection ที่ cervical spine ก็ช่วยลดในเรื่องของ acute inflammation ได้ในระยะแรกนะครับ complication ที่เกิดได้เช่น dural puncture meningitis epidural abscess ก็ต้องระวังมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องสามารถแนะนำคนไข้ได้ว่าการ conservative treatment อะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์นะครับ สุดท้ายในเรื่องของการผ่าตัด ก็จะแบ่งออกเป็นการผ่าตัดด้วย clinical syndrome 3 อย่างก็คือ axial neck pain radiculopathy myelopathy นะครับ indication แรกก็คือ axial neck pain นะครับ การผ่าตัดคนไข้ด้วย indication ที่เป็น axial neck pain alone โดยไม่มี RAD หรือว่า myelopathy เนี่ย โอกาสประสบผลสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 50%นะครับ mean improvement อยู่ที่ประมาณ 50%จากรีวิวของ Ryu et al. นะครับ ส่วน patient satisfaction เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50-80% เพราะฉะนั้น evidence base ของการผ่าตัดในคนไข้ที่เป็น axial neck pain alone เนี่ยค่อนข้างต่ำ การที่จะเอาคนไข้ที่มี axial neck pain alone ไปผ่าตัดจะต้องคิดดีๆ ชั่งใจดีๆนะครับ เพราะว่าการประเมินว่า axial neck pain เกิดจากสาเหตุอะไร มันค่อนข้างยากและเรามักจะรักษาได้ไม่ตรงจุดนะครับ ต่อมา indication การผ่าตัดคนไข้ที่เป็น radiculopathy นะครับ ก่อนที่จะรู้ indication ผ่าตัดคนไข้ที่เป็น radiculopathy เนี่ย มาดูในเรื่องของ natural history ก่อนนะครับ ปกติคนไข้ที่เป็น cervical radiculopathy เนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จจากการรักษาโดยการ non operative treatment เนี่ย ตัวเลขสูงมากอยู่ที่ประมาณ 75-90% เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้เนี่ย โอกาสที่จะต้องผ่าตัดเนี่ยมีแค่ประมาณ 10-20%แค่นั้นเองนะครับ โดย indication การผ่าตัดหนึ่งก็คือ persistent radicular symptom นะครับ ไม่ appropriate ไม่ improve หลังจากเราทำ conservative treatment นะครับ มี neurodeficit ที่ progress หรือว่ามี neurodeficit ที่ associate กับ significant radicular pain นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 3 ข้อนะครับ ต่อมาการผ่าตัดของ myelopathy จะแยกเป็น 2 กลุ่มก็คือ myelopathy ที่เป็น degenerative change กับ myelopathy ที่เป็น OPLL indication เนี่ยจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนะครับ อย่างแรกก็คือ indication ของ myelopathy ที่เป็น degenerative change นะครับ ก็ดูในเรื่องของ natural history ก่อนนะครับ classic paper ก็คือของ Clark and Robinson เนี่ยจะแบ่ง natural history ของ myelopathy ที่เป็น CSM ออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือ 20%เนี่ยจะเป็น slow steady progression นะครับ ไม่ค่อยแย่ลงเนือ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 งไปเรื่อยๆนะครับ 75%เนี่ยจะค่อยๆแย่ลงมี new episode ขึ้นมา มี new episode ขึ้นมาค่อยๆแย่ลง ส่วนอีก 5%เนี่ยจะแย่ลงอย่างรวดเร็วนะครับเหมือนในกราฟ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากลุ่มที่เป็น myelopathy เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ 20%ที่ conservative treatment แล้วอาการส่ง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 ไปเรื่อยๆ นั้นจะเห็นว่ากลุ่มที่เป็น myelopathy เนี่ยคนไข้มีโอกาสที่จะผ่าตัดมากกว่ากลุ่มที่เป็น radiculopathy นะครับ Indication การผ่าตัด 1 ให้ดูในเรื่องของ clinical ก่อน ไม่ว่าจะเป็น Nurick JOA หรือ Modified JOA ถ้าเป็น moderate to severe ก็คือ Nurick grade มากกว่าเท่ากับ 3 JOA น้อยกว่า 13 Modified JOA น้อยกว่า 15 อันนี้ต้องผ่าตัด หรือว่า clinical มัน progress progress มากกว่า 6 เดือน มี progressive neurodeficit นะครับ สุดท้ายก็คือ clinical ที่เป็นแค่ mild myelopathy นะครับ บวกกับ radiographic at risk ก็คือตัว MRI ที่เราประเมินตะกี้ compression ratio น้อยกว่า 0.4 transverse cord area น้อยกว่า 40 คนไข้มี spinal cord signal change เรียกว่า myelomalacia มี spinal canal น้อยกว่า 13 มิล หรือว่ามี instability ที่บริเวณที่เกิด myelopathy เกิดขึ้นนะครับนั้น indication หลักๆ มีอยู่แค่ 3 ข้อนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ OPLL นะครับ indication การผ่าตัดของ myelopathy ใน OPLL มีอะไรบ้างนะครับ OPLL เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ controversy นะครับหนึ่งก็คือ pathogenesis ที่เกิดขึ้นก็ controversy ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ การรักษาที่เป็น standard treatment ในคนไข้ที่ asymptomatic ก็ยังไม่ชัดเจน สุดท้ายการทำ surgical approach จะเข้า anterior เข้า posterior ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเราจะเลือกวิธีไหนนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะมาดูแนวทางการรักษาว่าจะผ่าตัดเคสไหนนะครับ เราก็ต้องรู้จัก paper นี้ก่อนว่าการ conservative treatment ในคนไข้ที่เป็น OPLL เนี่ยมันได้ผลแค่ไหน paper นี้เขาแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มก็คือกลุ่มที่ no myelopathy กับกลุ่มที่มี myelopathy นะครับ จะเห็นว่ากลุ่มที่ไม่มี myelopathy เนี่ยโอกาสที่จะเกิด progress ไปเป็นเกิด myelopathy เนี่ยอยู่แค่ประมาณ 16%นะครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่มี myelopathy เนี่ย follow up ไปอีก 83%ก็ยังไม่มี myelopathy อยู่นะครับมันจะเห็นว่าการรักษาคนไข้กลุ่มที่ไม่มี myelopathy ในคนไข้ที่เป็น OPLL เนี่ยอีก 80% follow up ไปก็ยังไม่มี myelopathy อยู่นะครับ ส่วนกลุ่มที่มี myelopathy ตั้งแต่เราเริ่มวินิจฉัยได้เนี่ยครึ่งหนึ่ง clinical จะ progress นะครับ ซึ่งตัวจาก paper เนี่ยก็เป็นที่มาของการรักษา การที่เราจะรักษาคนไข้ที่เป็น OPLL สิ่งที่สำคัญมากกว่า parameter X-ray ก็คือ clinical myelopathy จากการตรวจร่างกายมี long tract sign หรือเปล่า มีพวกreflex ที่เป็น hyperreflexia หรือเปล่า หรือว่าเป็นพวกmyelopathic sign หรือเปล่านะครับ การผ่าตัดก็จะมี indication อยู่ 3 ข้อนะครับ 1 ก็คือ clinical moderate to severe myelopathy หรือว่าเป็น progress myelopathy 2 ข้อนี้เนี่ยเหมือนเป๊ะกับตัว CSM ที่เป็น degenerative อีกข้อหนึ่งก็คือ clinical ที่เป็น mild myelopathy บวกกับ X-ray parameter แต่ X-ray parameter จะไม่เหมือนกับ degenerative นะครับ X-ray parameter ที่เอามาประเมินในการผ่าตัดของ OPLL ก็คือ space available for cord น้อยกว่า 6 มิล กับ occupying ratio มากกว่า 60% ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามมี 2 พารามิเตอร์นี้เนี่ยโอกาสเกิด myelopathy ที่ progress เนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้น indication ก็จะมีอยู่ 3 ข้อคล้ายๆกันแต่รายละเอียดลงไปลึกๆจะไม่เหมือนกันนะครับ การรักษาคนไข้ OPLL ที่ไม่มี myelopathy เนี่ยนะครับ ไม่มี evidence ชัดเจนว่าเราจำเป็นจะต้องไปผ่าตัดเพื่อทำ prophylactic surgery เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็น OPLL ไม่มี myelopathy นะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด การผ่าตัดแบ่งออกเป็น 3 approach anterior approach posterior approach circumferential approach ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียนะครับ การผ่า anterior approach นะครับ มีวิธีอะไรบ้าง การทำ ACDF การทำ ACCF การทำ hybrid ก็คือ DF บวกกับ CF หรือว่าการทำ disc replacement นะครับ posterior approach laminectomy alone นะครับ ปกติไม่มีใครทำแล้วนะครับ เพราะว่าเกิด post laminectomy kyphosis สูงนะครับ ก็จะเป็น laminectomy with fusion หรือว่าทำ laminoplasty นะครับ หรือว่า combine approach นะครับ มาดูข้อดีข้อเสียของการ anterior กับ posterior approach นะครับ การทำ anterior approach มีข้อดีก็คือสามารถ direct decompression ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น key ที่สำคัญเพราะว่า lesion ส่วนใหญ่ของ cervical spine ที่มากดเนี่ย มันมักจะกดจากด้านหน้านะครับ การทำ anterior approach เนี่ยสามารถแก้ deformity ที่เป็น kyphosis ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเข้าไป jack ที่ disc ให้ disc มันอ้าออก create cervical lordosis ขึ้นมาได้ สามารถทำให้เกิด axial neck pain ที่ก่อนผ่ามีหลังผ่าดีขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็เป็น technical demand ต้องเข้า anterior นะครับ เป็นการ fusion เสีย motion นะครับ มี approach complication เช่น speech หรือ swallowing disturbance นะครับ มี graft complication ซึ่งสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็คือถ้าทำหลายระดับจะเกิด pseudarthrosis เกิดขึ้น นะครับ การทำ posterior เนี่ยก็เป็นการผ่าด้านหลังนะครับ พวกvital organ ก็จะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นก็ less technical demand นะครับ เวลาเราทำเนี่ยเราจะ extend ขึ้นบนลงล่างได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็สามารถ decompress ได้หลาย ๆ ระดับนะครับ โดยไม่มีความยากลำบากอะไร ถ้าเราไม่ได้ทำ fusion เราทำ laminoplasty นะครับ ก็จะเสีย motion ที่น้อยกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ตัว posterior instrument เนี่ย biomechanic ของ posterior instrument ที่ใช้ทำ fusion เนี่ยแข็งแรงกว่า anterior plating นะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันมักจะเป็นการ indirect decompression นะครับ แล้วก็ในกรณีที่มี pre-operative kyphosis นะครับ มันมักจะแก้ได้ไม่เยอะ ซึ่งตัวเลขเนี่ยแก้ได้ประมาณ 10-20 องศาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ในกรณีที่มี axial neck pain ก่อนผ่าตัดไม่แนะนำให้ทำ laminoplasty นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ risk ของ disease ที่ progression นะครับ ในกรณีไม่ว่าจะเป็น OPLL หรือว่า degenerative ในกรณีที่เราทำ laminoplasty มันมีการขยับอยู่ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็มี risk ที่ตัวโรคมันจะ progress ไปได้นะครับ ปัจจัยที่ใช้ในการประเมินว่าจะทำ anterior หรือ posterior นะครับ 1. Compression pathology นะครับ ถ้า pathology ที่กดอยู่ด้านหน้า หรือเป็น OPLL ที่เป็น heel shape type หรือว่า circumscribed type occupying ratio มากกว่า 60% มักจะแนะนำทำ anterior approach แต่ถ้า compression pathology อยู่ด้านหลัง เช่นพวก OYL หรือว่า ligamentum flavum ที่มัน thickening แล้วไปกดก็ทำ posterior approach ระดับนะครับ anterior approach ทำได้ 1 2 3 โอเค แต่ถ้า 4 ระดับอาจจะต้องคิดดีๆ ระวังเรื่อง pseudarthrosis นะครับ sagittal alignment ถ้าเป็น kyphotic มากๆ anterior ดีกว่า แต่ถ้าเป็น kyphotic ประมาณ 10 องศานะครับ การทำ posterior ก็ยังยอมรับได้อยู่นะครับ ถ้ามี axial neck pain แนะนำให้ทำ anterior approach นะครับ ถ้าเคยผ่าด้านหน้าให้ไปผ่าด้านหลัง ถ้าเคยผ่าด้านหลังให้มาผ่าด้านหน้า ถ้ามี congenital canal stenosis เช่น PEF ratio น้อยกว่า 0.8 sagittal canal diameter น้อยกว่า 10 มิลลิเมตร แนะนำให้ทำ posterior approach มากกว่า เพราะว่ามันแก้ได้ทั้งยวงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามมี spinal instability แนะนำให้ทำ fusion ไม่ว่าจะเป็น anterior หรือ posterior นะครับ ถ้ามี osteoporosis หรือว่า risk ต่อการเกิด non union เยอะๆ มากๆ นะครับ อาจจะต้องทำทั้ง anterior บวก posterior เป็น combined approach นะครับ นี่มาดู combined approach นะครับ indication มีอะไรบ้าง ก็คือมี anterior บวก posterior pathology ที่กดทั้งสองฝั่งนะครับ มี multiple level myelopathy with severe kyphosis นะครับ มี kyphosis ด้วย แล้วก็มี posterior pathology ด้วย มี kyphosis ต้องเข้าหน้า มี posterior pathology ต้องเข้าหลังนะครับ หรือว่าเราต้องการ corpectomy มากกว่าเท่ากับ 3 level เราใส่ anterior plate แข็งแรงไม่พอ เราก็ต้องคว่ำหลังไปใส่ posterior instrument ด้วย หรือว่ามี bone ที่เกิด osteoporosis มากๆ instrument ด้านเดียวแข็งแรงไม่พอนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ fusion rate ที่โดนถามบ่อยๆนะครับ การทำ ACDF มี fusion rate แค่ไหนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ plate เราทำ ACDF level เดียว fusion rate อยู่ที่ประมาณ 90%นั้นก็มี recommend ว่าเราทำ ACDF 1 ระดับอาจจะไม่ต้องใช้ plate ก็ได้นะครับ แต่ถ้า 2 ระดับ fusion rate อยู่แค่ 72%เพราะฉะนั้น 2 ระดับแนะนำให้ใช้ plate แต่ถ้าใช้ plate เนี่ย fusion rate 1 ระดับ 96% 2 ระดับ 91% 3 ระดับอยู่ที่ประมาณ 80%นะครับ สบายๆ 3 ระดับนะครับ จะมีapproach ของการผ่าตัดในคนไข้ที่เป็น OPLL นะครับ สิ่งที่แตกต่างจากตัว Degen Myelopathy ก็คือเราต้องมาประเมิน occupying ratio กับลักษณะ shape ของ OPLL นะครับ ถ้าคนไข้มี occupying ratio มากกว่า 60%แนะนำให้เข้าหน้าดีกว่า ถ้าคนไข้มี heel shape หรือว่าเป็น circumscribed type ของ ossification นะครับ แนะนำให้เข้าหน้าดีกว่า หรือว่ามี local kyphotic alignment เกิน 10 องศาเข้าหลังมักจะไม่ได้ผลนะครับ cord shift ไป posterior ไม่ได้ หรือว่ามี instability ที่ maximum compression level นะครับ ก็แนะนำให้เข้า anterior posterior approach นะครับ ก็ตรงข้ามกัน occupying ratio น้อยกว่า 60%เป็นลักษณะเป็น plateau shape ossification K-line positive แล้วก็เป็น lordotic alignment posterior approach ก็ทำได้ทั้งสองอย่างก็คือ laminoplasty หรือ laminectomy with fusion นะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่มีผล 1 skill surgeon นะครับ favor ผ่าด้านไหนเก่งด้านไหนนะครับ level ที่เป็นเป็นเยอะมากน้อยแค่ไหน ยิ่งเป็นหลายระดับ favor posterior มากกว่า ลักษณะ sagittal shape ของ OPLL นะครับ ถ้าเป็น heel shape circumscribe เข้า anterior ดีกว่านะครับ alignment นะครับ K-line pre-op axial neck pain นะครับ ถ้ามี favor anterior มากกว่า ถ้ามี instability แนะนำให้ fusion ไม่ว่าจะเป็น anterior fusion หรือ posterior fusion occupying ratio มากกว่า 60 แนะนำให้เข้า anterior มากกว่า โอเค ขอบคุณครับ หวังว่าน้องๆทุกคนจะสอบผ่านแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ